ขออนุญาตกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของรถบ้านมือสองคาวินศรีนครินทร์จัดให้เหมือนเดิมนะครับวันนี้อยู่กับปักคุณหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิมนะคุณพี่นะตามคำเรียกร้องเยอะเลยนะครับสำหรับตามลูกค้านะฮะที่มีสมาชิกในครอบครัวที่เยอะนะครับอยากได้รถตู้ วี ไอ พี แต่อยากได้ราคาที่น้อยผ่อนถูกราคาประหยัดนะฮะวันนี้มี H หนึ่ง เข้ามาและคันหนึ่งนะพี่นะต้องบอกก่อนเลยครับเขาประหยัดตั้งแต่ป้ายแดงแล้วนะคู่แข่งของเขาก็คือ Vellfire Alphard Majesty พวกนี้นะพี่นะแต่ว่าราคามันมันต่างกันเยอะมากนะครับยิ่งมือสองนะครับบอกเลยว่าใครหาอยู่ผม confirm เลยว่าโคตรคุ้มพี่ราคาไม่ถึง ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะฮะอันนี้เนี่ยอะว่าแล้วเดี๋ยวก็เปิดไปชมกันเลยดีกว่าครับพี่นะคันนี้นะทะเบียนสวยๆแบบนี้ให้ไปเลยนะครับ Hyundai H หนึ่ง เกรดรุ่งตัว Deluxe นะฮะปี สองพันสิบสอง นะครับเปิดที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ rate นี้ใครอยากจัดเต็มก็จัดไปได้เลยฮะดาวไม่ใช้ค้ำไม่มีนะฮะตามนี่รถ body เดิมๆ clean clean ครับไม่ชนหนักไม่ตัดต่อไม่บิดคว่ำไม่จมน้ำไม่กอไม้ไม่น้ำท่วมนะฮะเส้นเส้นเสาเสือพวกนี้เท่ากันหมดนะเนี่ยริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยนะฮะใช้รถค่อนข้างรักษาครับต้องบอกว่าข้างในเดี๋ยวทำสปาให้ใหม่นะยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ clean ให้นะฮะคันนี้ลองเอาไปใช้ไปเขาใหญ่มาแล้วรอบหนึ่งครับบอกเลย feel ดีช่วงล่างโอเคนะฮะ confirm ผมก็เป็นคนขับด้วยนะฮะป่าเขาว่าขับด้วยนะฮะ confirm เลยอ่ะอันนี้ผมลองขับเรียบร้อยแล้วอัตราการเร่งดีเบรกดีดูดเท้าครับโครงสร้างอะไรพวกนี้ตากล้องถ่ายไว้เลยฮะห้าห้าเก้านะครับย้ำนะครับไม่ตัดต่อไม่บิดคว้าขอโทษครับไม่ตัดต่อไม่บิดคว่ำไม่จมน้ำไม่ก่อไม้ถ้ามีผมซื้อคืนเต็มฮะนี่สภาพเบาะสวยๆฮะเห็นด้านในไหมกว้างขวางครับพี่ข้างในเรียกได้ว่าค่อนข้างกว้างขวางนั่งกันสบายๆได้เลยนะฮะร่องอ่ะมาตรงนี้หน่อยหนึ่งพี่ตากล้องร่องน้ำรังน้ำตัวหัวน็อตไฟเฟยพวกนี้เดิมนะครับเจอชนหนักตัดต่อบิดความจมน้ำกอไม้ผมซื้อคืนเต็มนะฮะขออนุญาตดูตรงนี้หน่อยนี่ซิลิโคนพวกนี้นะ นี่ครับนิ่มๆจิ้มให้ดูเลยนะพี่นะ mark เมิร์กพวกนี้อยู่ครบเลยนะครับพี่นะไปเดี๋ยวไปดู body รถกันต่อนะฮะป้ายทะเบียนให้ตามนี้เลยจัดไปหมื่นสองหกปีจบนะฮะหมื่นสองหกปีจบนะครับรถเดิมๆแบบนี้ไปดูหน่อย ประตูสไลด์ไฟฟ้าอีกฝั่งหนึ่งฮะใครเนี่ยรปภเกษตรกรแม่บ้านผมรับหมดนะเลี้ยงปลาดงปลาดุกอยากออกรถไปวิ่งงานมีสัญญาวิ่งร่วมรับนะครับ รถวิ่งร่วมมีสัญญางานผมรับนะแท็กซี่ปักรับจัดนะจ๊ะ แท็กซี่ผมรับจัดนะเผื่อพี่จะเอาไปวิ่งงานสนามบงสนามบินนะอันนี้จัดได้เลยพี่ นี่ฮะประตูสไลด์ไฟฟ้าเปิดจากด้านในได้นะฮะแล้วก็มีติดวิทยุเสริมเพิ่มมาให้นะอ่าสวยบ้าละห้าแสนกว่าบาทพี่เลนนี้ลองมองเอาครับใครมองว่าคุ้มค่ามา ทักมาเลยนะ ทักมาเลยขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ รถอยู่บริเวณเยื้องๆกับห้างซีคอนศรีนครินทร์นะฮะ ก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันประมาณนี้พี่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถูกกว่าอีโคคาร์ได้ H หนึ่ง ใครอยากซื้อไปวิ่งงานจับไปเลยฟรีดาวน์ขับไปก่อนประมาณ สี่สิบห้า วันถึงเริ่มผ่อนนะฮะ ส่วนวันนี้ปักขุดหมีใจดีคนเดิมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ